เอาเลยเนี่ยเรามาดูนะครับ อันนี้ขาเทียมระบบแรงดันลบนะครับ มันจะมีกลไกสร้างความสร้างแรงดันลบอยู่ข้างใต้เบ้าขาเทียม แล้วก็จะสวมด้วยปลอกสวมขาเทียม แบบซิลิโคนนะครับ แล้วผู้ป่วยก็จะใส่ถุงซิลิโคนสวมขาเทียมอีกหนึ่งชั้นด้วยนะครับ เบ้าขาเทียมแบบนี้จะไม่มีเบ้าอ่อนข้างใน ขาจะเล็กและเบานะครับ เอ่อจริงๆแล้วนี่อันนี้ต้องต้องตัดนะครับ เพราะว่าจะสร้างความกระชับระหว่างสร้างความเป็นสุญญากาศแรงดันลบนะครับ โดยโดยตัวนี้จะเป็นตัวล็อกลมไว้ แต่นี้ก็คือเดี๋ยวคนไข้จะไปตัดเองไม่เป็นไร แล้วการถอดถอดใส่ก็จะง่ายอ่ะ ลองใส่ดูครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เรียบร้อยใส่ปุ๊บอันนี้อ่าวิธีเมื่อกี้สอนไปแล้วครับอ่าถ้ามันเป็นตะเข็บแล้วก็กลับมานิดนึงใช่ไหมครับอ่าเปลี่ยนขาก็ได้เออ อ่าถ้ามันเป็นตะเข็บก็ กลับนิดนึงเออนั่นแหละครับสวยงามดีมาก เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เยี่ยม นะครับตัวถุงตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า งอสามสิบองศานะครับจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับมีสีดำกับสีเนื้อให้เลือก นะครับอ่าโอเคเลยนะครับอันนี้อ่ะลองยืนได้เลย สังเกตว่าถ้าถ้ามีลมรั่วจะต้องมีเสียงลม นะครับ จะต้องมีเสียงลมข้างในฟิตฟัดฟิตฟัดแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วใส่แล้วมันจะมีกลไกการปั๊มลมให้ข้างในเป็นสุญญากาศเลย มากกว่าสุญญากาศอีกก็คือเป็นแรงดันลบนะครับจะมีแรงดันลบ สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาขาบวมยุบระหว่างวันแบบนี้คือเหมาะมาก นะครับเทียบกับระบบที่เขาเรียกว่าระบบระบบดูดทั่วไปอันนั้นมันแค่ดูดเฉยๆใส่ไปใส่มาสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งไม่เกินตอขาก็จะยุบบวมลงไอ้ระบบดูดนะมันก็จะไม่ดูดแล้วซึ่งแตกต่างจากเบ้าแรงดันลบแบบนี้มันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนเราครอบแก้วสังเกตว่าเวลาครอบแก้วเนี่ยเนื้อมันจะเป่ง ถูกดึงเข้ามาทำให้ขาเนี่ย สภาพตอขาคงที่ตลอดวันนะครับซึ่งมันจะเป็นข้อดีมากสำหรับผู้ป่วยที่มีความบวมยุบระหว่างวันอันนี้ครับเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยเสร็จแล้วถ้าเดินก็เดิน